อยู่กับผมอากิจคนเดิมนะครับ อยู่กับช่อง aKizt Channal กันอยู่กันในเกม AFK Arena ด่านที่ ยี่สิบเก้าขีดยี่สิบแปด นะครับ โอเค งั้นเราเข้ามาดูกันนะครับว่าใช้ตัวละครอะไรกันบ้างนะครับ หนึ่ง นะครับ ลูเซียส สอง ทาริน สาม ไอซ์ สี่ โรแวน ห้า เทซี่นะครับ โอเค นั้นเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ ด้วยความเร็วคูณสองนะครับ ทารินได้พีชีพไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมา จากนั้นลูเซียสกลางโล่ กลางโล่เสร็จยังไง ยังไง ไอลง ulti ตุ้ม โรแวนเพิ่มเกรดให้เพื่อนต่อแล้วทาเทซี่เปิดหลับหมู ทารินฮิวเลือดให้เพื่อน ลูเซียสกลางโล่ กลางโล่แล้วไง ไง ตี โอ้เรียบร้อยลงไปหนึ่งตัว ยังเหลืออีก ไอลง ulti ตุ้ม หาย หาย ยังไง ว่าไง โรแวนกลาง ulti ลูเซียสพีชีพไปแล้ว ตอนนี้ทารินฮิวเลือดให้เพื่อน แล้วก็ไอลง ตุ้ม หายไปหมดทีมเลย นอนไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยเลยนะครับ งั้นเราเข้ามาดูนะครับว่าการวางตัวละครไว้ไว้เป็นยังไงนะครับ อันดับหนึ่งเลยครับ ลูเซียสนะครับ แถวบน แถวหน้าบนนะครับ ส่วนตัวแถวล่างบนก็คือทารินนะครับ ส่วนแถวหลังคือ damage หลักของเรานะครับ แถวหลังบนนะครับ ไอซ์นะครับ สี่ เป็น support heal เร่งพลังเกจให้เพื่อนๆในทีม แล้วก็ boost พลังนะครับ ก็คือโรแวนนะครับ ส่วน ห้า ก็เป็น support อีกหนึ่งตัวที่เป็นเกี่ยวกับสายการขัดขวางนะครับ ก็คือน้องทารินของเรานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม aKizt Channal ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ